สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินครับ วันนี้เราจะมาทะลุทะลวงเกี่ยวกับกลยุทธ์วิธีการสร้างรักษาขยายทีมงาน มาดูว่าดรสมชายหัตถลีลหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coy Corporation จำกัด และเลขาธิการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทย จะมาวิเคราะห์แบบเจาะลึกทะลุทะลวงเลย มาดูว่าจะเป็นอย่างไร ไปค้นหาคำตอบจากดรสมชายเลยครับ สวัสดีครับดรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คือต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้นี่อาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยถือว่าเนื้อหอมสุดๆไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน
ครับ
ออเดิร์ฟตรงนี้ก่อนว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ครับก็ต้องบอกว่าการทำธุรกิจเครือข่ายแบบขายตรงเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นหนึ่งช่องทางการตลาดที่เป็นต้นทุนที่ต่ำ
อืม
นะครับต่ำยังไงก็คือการที่ใช้ช่องทางการบอกต่อก็ดีนะครับจากคนไปบอกต่ออีกคนนึงและจากอีกคนนึงไปบอกอีกคนนึงคือต้องบอกว่าการบอกต่อเนี่ยไม่มีต้นทุน
ครับ
เพราะว่าค่าการตลาดเนี่ยได้จ่ายในคอมมิชชั่นหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมมิชชั่นที่คนแต่ละคนไปบอกต่อเนี่ยเขาก็ได้รางวัลได้ผลตอบแทนจากการบอกต่อนั้น
ฮะ
ฉะนั้นแต่บริษัทถามว่าถ้าขายไม่ได้มีต้นทุนไม่ต้องจ้างเงินเดือนฉะนั้นการทำการตลาดแบบช่องทางนี้ก็เป็นต้นทุนที่ต่ำแต่ว่าก็ได้ผลที่คุ้มค่าถ้าขายได้ก็แบ่งผลประโยชน์กันไปก็ได้กำไรแต่ว่ากำไรก็จะน้อยหน่อยเหมือนกับว่าบริษัทขายตรงเนี่ยก็ใช้วิธีการใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายแบบขายเหมือนขายส่งคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเหมือนขายส่ง
อืม ครับ ครับ เออ
และให้ distributor เนี่ยไปขายปลีกเอาเอง
ครับ
นะครับแต่ว่า distributor เนี่ยไม่ต้องมีสต็อกมากก็อาศัยบริษัทเนี่ยเป็นสต็อก
อืม ครับ
แล้วก็ขายของได้เพราะฉะนั้นการขายแบบนี้ก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าคนเข้าใจเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์จะเห็นว่าในยุคนี้การตลาดก็มีผู้คนเนี่ยพยายามจะผลิตสินค้าขึ้นมา
ครับ
แล้วก็หาวิธีการจัดจำหน่ายแต่บางครั้งการจัดจำหน่ายโดยให้คนเนี่ยจะใช้ชั้นเดียวหรือแบบกี่กี่แบบก็แล้วแต่แล้วก็จะให้ผู้จำหน่ายเนี่ยเอาของไปเก็บไว้เพื่อเอาไปซื้อเยอะๆซื้อเยอะได้ส่วนลดแต่การซื้อเยอะได้ส่วนลดคนที่แบกสต็อกก็คือคนที่เป็นผู้จำหน่ายอิสระเนี่ย
อืม ครับ
หรือคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยก็ต้องแบกสต็อกเยอะๆแต่ถ้าบริษัทไหนหรือระบบไหนอย่างโดยเฉพาะขายตรงที่ถูกต้องหรือแนวทางที่เป็นสากลหรือเป็นแนวทางที่สามารถแข่งขันได้ยุคนี้นะครับเขาจะพยายามทำให้
อ่า ครับ
low cost ก็คือว่าคนที่เป็น distributor คือผู้จำหน่ายอิสระหรือคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยก็ไม่ต้องแบกสต็อกเยอะ
อืม
ไม่ต้องซื้อราคาเยอะๆแล้วก็อาศัยระบบของบริษัทเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นการบอกต่อบอกคุณค่า
ครับ
แล้วก็บอกทำให้คนเนี่ยเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าแล้วเขาก็ไปขยายต่อ
ครับ
ระบบอย่างนี้ก็จะทำให้ได้ประโยชน์ร่วมกันแบบลักษณะว่า
อืม
ได้ได้ขนาดตลาดที่ใหญ่เรียกว่า economy of scale หรืออาจจะได้ในเรื่องของต้นทุนที่ต่ำกว่าในแง่ของผู้บริษัทเองก็ไม่ต้องไปแบกสต็อกนะครับและคนที่ขายเองก็ไม่ต้องคนที่ลงทุนเองก็ไม่ต้องไปหาวิธีการที่จะทำยังไงที่จะไปจ้างเงินเดือนพนักงานหรือให้ผลตอบแทนอย่างอื่นเพราะถ้าขายไม่ได้ก็ไม่ต้องจ่าย
ครับ
เห็นไหมครับว่าก็เป็นข้อดีนั้น
ครับ
ระบบนี้เนี่ยจึงเป็นอะไรที่เนื้อหอมหน่อยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าคนทำถูกวิธีการเนี่ยก็เติบโตแต่ว่าการจะเป็นบริษัทอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจู่ๆคนจะเชื่อถือและเดินเข้ามานะครับมันก็คล้ายการลงทุนเนี่ย
อ่า ครับ
ถ้าบริษัทเองเนี่ยครับ มีประวัติยาวนานที่ผ่านมาเชื่อได้ว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม
มีระบบที่ดีและคนที่เข้ามาทำแล้วได้เงินจริงและได้เงินจริงนะไม่ใช่ฉาบฉวยนะ
ครับ
ต้องวัดการลงทุนระยะหกเดือนหนึ่งปีสามปีห้าปีแต่ให้ดีเนี่ยถ้าสิบปีที่ผ่านมามีคนสำเร็จและสำเร็จแบบมั่นคงเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องดีเพราะว่าเหมือนการลงทุน
เป็นเป็นตัวการันตี
ครับอย่างวันนี้เนี่ยผมไปมีโอกาสไปฟัง
ครับ
แมรี่บัฟเฟตนะครับเป็น
อืม
ลูกสะใภ้นะครับลูกสะใภ้ของเศรษฐีอันดับสองของโลกนะครับ
ครับ
ก็คือวอร์เรนบัฟเฟต เขาก็บอกว่าเนี่ยพ่อตาเขาเนี่ยต้องบอกว่าพ่อเขาเนี่ยนะ
พ่อเขาอ่า
เขาเนี่ยนะเขาได้ได้สอนวิธีการลงทุนมา เขาเองเนี่ยนะฮะ เขาได้ใช้วิธีการว่าทำอย่างไร ให้ การลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนในอัตราที่สม่ำเสมอแล้วก็คุ้มเงินลงทุนเขาบอกว่าร้อยละยี่สิบ ถึงยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยนะฮะวอร์เรนบัฟเฟตได้กำไรทุกปี
ครับ
พอร์ตการลงทุนของเขาเนี่ยร้อยละยี่สิบร้อยละยี่สิบเนี่ยโดยประมาณการแล้วเนี่ยถ้าเงินฝากไปเรื่อยๆลงทุนเรามีเงินเดือนเรามีเงินเดือนสามหมื่นเนี่ยนะเราฝากเดือนละหมื่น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 ทุกเดือนเนี่ยนะครับเก็บหนึ่งในสามไปฝากเดือนละหมื่นเนี่ย ผมเคยคำนวณแล้วนะร้อยละยี่สิบเนี่ยสิบปีเนี่ย ถ้าเราหาเงินได้เดือนละสามหมื่นปีสามแสนหกสามปีเออสิบปีสามล้านหกเนี่ย
ครับ
เงินเงินลงทุนเดือนละหมื่นไปเรื่อยๆเนี่ยภายในสิบปีถ้าได้ผลตอบแทนร้อยละยี่สิบเนี่ย ในสิบปีเนี่ย
อืม
เงินไม่หายไปไหนเลยนะ
ฮะ
เงินจะอยู่ครบคือได้สามล้านหกเหมือนกัน
ครับ
นี่คือประมาณการให้ทราบนะ
เออ
อันนี้หลักการคิดของนักลงทุนก็ทำอย่างนี้
ฮะ
แต่ที่นี่ขายตรงเนี่ยมันดีอย่างไรก็ดีตรงที่ว่าการลงทุนกับคนเนี่ยถ้าคนเติบโตธุรกิจขยายมันก็มีผลทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตแล้วคนที่เป็นเจ้าของระบบหรือคนที่เข้ามาใช้ระบบก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
แต่กลยุทธ์นี้เนี่ยเขามีกลยุทธ์ว่าจะทำยังไงให้เติบโต
เอาเอามาเริ่มต้นจากการสร้างก่อนแล้วกันนะหมายถึงว่าคนที่จะมาสร้างความสำเร็จคือนี่คือการสร้างเครือข่ายเครือข่ายหมายถึงว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองทุกคนทุกคนเข้ามาก็เป็นทุกเจ้าของธุรกิจของตัวเองแต่เริ่มต้นจากการสร้างกันบางคนอาจจะไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะฮะ
คือ ครับ คือการสร้างเนี่ยต้องบอกว่า จู่ๆเลยเราบอกเอ๊ะทำไมต้องสร้างล่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าเท้าความนิดหนึ่งเอาที่มากันก่อนนะครับ
ครับ อ่าอ่า
จริงๆกลยุทธ์เรื่องการสร้างรักษาขยายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งใน กลยุทธ์หลักนะครับต้องบอกกลยุทธ์หลักเลยของเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม หรือมาจากคำว่า Customer Relationship Management ก็คือการบริหารจัดการความสัมพันธ์ ลูกค้าของลูกค้านะฮะ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าก็มีการบริหารจัดการลูกค้าเพื่อเชิงความสัมพันธ์เนี่ยจะทำยังไงลูกค้าเนี่ยมีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็คือทำให้เกิด loyalty แหละคือความจงรักภักดีกับ บริษัทแล้วก็มีความสนิทสนมชิดเชื้อเรื่องมีความเป็นกันเองกับลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็ลูกค้าก็ยังนึกถึงเสมอเช่นเวลาลูกค้าจะซื้ออะไรนึกถึงเรานะครับ
ครับ
เวลาลูกค้าเข้ามาในร้านสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นยังไงทักทายหรือว่าเวลาคนที่เป็นลูกค้าเดินกลับมาที่ร้านเราเราทักทายจำชื่อเขาได้ทักทายวันนี้จะเอาอะไรเอาเหมือนเดิมไหมไอ้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำว่า ซี อาร์ เอ็ม คือกลยุทธ์ของ ซี อาร์ เอ็ม นี่ซี
ครับ
อาร์ เอ็ม เขาบอกว่ามุ่งเน้นการรักษา แล้วก็ ต้องบอกว่าการสร้างรักษาและขยายแต่การสร้างรักษาขยายเนี่ยมีลูกค้าอยู่สองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็เรียกว่าลูกค้าภายในกลุ่มที่สองลูกค้าภายนอกลูกค้าภายในก็คือลูกค้าเก่านั่นแหละ
อืม
ส่วนลูกค้าภายนอกคือลูกค้าใหม่เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าจะรักษาต้องรักษาลูกค้าเก่า แต่ถ้าจะทำไงลูกค้าเก่าไม่จากไปและทำไงลูกค้าใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยได้เข้ามาใหม่ทุกวันทุกวัน ไม่ว่ากลยุทธ์เรื่องการสร้างกับลูกค้ากลยุทธ์เรื่องการขยายเนี่ยก็คืออยู่ในเรื่องของการทำให้เกิดลูกค้าใหม่
ครับ
อันนี้เก่ากับใหม่เนี่ยจะไปด้วยกันยังไงถ้าเก่าไม่ทำงานใหม่ก็คงไม่มาเห็นไหมฮะเก่านี่เป็นตัวเชื่อมได้ลูกค้าใหม่มา
อืมมา ครับ
รักสร้างมาแล้วก็ต้องรักษาไว้รักษาเพื่อลูกค้าเก่าเนี่ยไปขยายต่อ
อืม
เพราะถ้าลูกค้าเก่าไม่ขยายต่อธุรกิจก็ไม่โตเห็นภาพไหมฮะ
ครับ ไม่ต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือการที่ทำให้ลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ยอยู่กับเรามีความจงรักภักดีกับ
เออ
ธุรกิจของเราตัวสินค้าและบริการหรือว่าตัวบริษัทเองก็ดีแต่สิ่งเหล่านี้จะคงอยู่หรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ว่าตัวลูกค้าที่เดินเข้ามาเท่านั้นนะครับอยู่ที่บริษัทนะครับว่าบริษัทจะมีการจัดการอย่างไรมีกลยุทธ์อะไรมีคุณค่าอะไรอันนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจวันนี้เนี่ยใครที่กำหนดตัวเองเป็นผู้นำแล้วก็มีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับมีความแตกต่างชนิดที่ว่าลูกค้าไม่ปฏิเสธและลูกค้าต้องการเนี่ยเขาบอกว่ามีความยูนิคก็คือมีความเฉพาะเจาะจงพิเศษ
ครับ ครับ
สองเรื่องก็คือเรื่องของสินค้าและบริการถ้าใครมีสินค้าดี ที่คนอื่นไม่มีอันนี้ได้เปรียบและใครมีสินบริการที่ดีเหนือกว่าชนิดที่ว่าลูกค้าประทับจิตประทับใจ
ฮะ
เลิกใช้บริการไม่ได้เรียกว่าประทับใจอ่ะยังไงก็ต้องเลือกรายเนี้ย
เออ ถูกใจกัน
อ่าถูกใจกัน
อ่า
คือจะตัดผมต้องไปร้านเนี้ย
ครับ
ถ้าร้านอื่นไม่ไปตัดต้องช่างคนนี้ด้วยนะเปลี่ยนช่างไม่ได้นะเพราะช่างคนนี้บริการดี
<laughs> ใช่ ถูกใจ
ถูกใจฝีมือดี
ครับ
ทั้งบริการและสินค้าดีเห็นไหมฮะ
เอออ่า
บริการก็ดีราคาก็ต้องเหมาะสมนะครับแล้วก็สถานที่ก็ต้องดีมันมีองค์ประกอบที่เป็นความแตกต่างความชอบเฉพาะบุคคลนี้ไอ้ความชอบเฉพาะบุคคลเนี่ยเขาเรียกว่ากลยุทธ์นี้เขาเรียกว่าการบริหารจัดการที่สร้างความสัมพันธ์ให้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความจงรักภักดีกับตัวแบรนด์กับบริษัทหรือตัวสินค้านั้นๆ
ครับ อืม ครับ
เห็นไหมครับเห็นเห็นภาพแล้วนะฮะ
ฮะ
ทีนี้ ถามว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะทำยังไงล่ะให้ลูกค้าเนี่ย เติบโต เราก็ต้องศึกษาก่อนครับว่าวันนี้บริษัทที่เราจะขยายเนี่ยเรามีอะไร บางครั้งเนี่ยคนบอกว่าอยากจะใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการสร้างแล้วก็รักษาและขยายออกไปแต่ปรากฏว่าอยากจะสร้างแต่ไม่มีอะไรให้สร้าง
ไม่มีเครื่องมือหรือไง
คือไม่มีเครื่องมือสินค้าไม่ดี
ครับ
จุดแข็งของบริษัทไม่มีความได้เปรียบบริษัทไม่มี
อืม
ต้นทุนตัวเองก็ยังสูงกว่า
ครับ
และชื่อเสียงก็ยังไม่เป็นที่รู้จักคือไม่เวลโนน
เออ
นะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องของความได้เปรียบในเรื่องของความสามารถการแข่งขัน ระบบไม่ดีเทคโนโลยีไม่ดี
อืม
เห็นไหมครับ หรือว่าราคาขายแล้วปรากฏว่าของถูกจริงแต่ตั้งราคาขายแพงเกินไป
คุณภาพก็ไม่ได้เรื่อง
ก็สู้เขาไม่ได้อีกเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันมีองค์ประกอบในมิติแต่ละมิติ
ไม่ถามถามอีกนิดนึงแถมนะระหว่างสินค้าดีคุณภาพดีแพงหน่อย กับกลางๆถูกนี่อันไหน จะทำตลาดง่ายกว่ากัน
คือต้องบอกว่าต้องกลับมาเรื่องกลยุทธ์คำว่า เอส ที พี ก็คือเรื่องของ
เออ
segment เราขายลูกค้ากลุ่มไหนแหละ A B C D นะ
ต้องต้องเอากลุ่มเป็นหลักก่อน
อ่าสมมติเราบอกจะขายคนรวยแต่เราไปทำสินค้าก็
ถูก
segment เนี่ยนะเป็น A แต่
ๆ คุณภาพ
target group ของเราเราก็บอก A ถูก
เออ
แต่ positioning ก็คือตำแหน่งของสินค้าที่เราวางเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ A มันเป็น B
เออ
มันผิดคอนเซปต์ผิดเป้าหมายผิดกลุ่ม
อืม
ถามว่าขายได้ไหมก็ขายไม่ได้
ต้องวางให้ตรงประเด็น
ก็ต้องวางให้ เจาะเหมาะพอเหมาะเจาะเหม็งเลยว่าทั้งพอใจทั้งราคาสินค้าคุณภาพโดยหลักการแล้วเนี่ยก็ต้องยึดตัวอย่างดีที่สุดเลยก็นึกถึงซัมซุงแหละครับ
อืม
ซัมซุงเนี่ยเขาบอกว่าเป็น premium brand ก็คือยังไงพรีเมียมคือมีสิ่งที่เหนือกว่าราคาชั้นเนี่ยจะเท่าเขาหรือถูกกว่านิดหน่อยแต่สิ่งที่จะให้มากกว่า
อืม
เห็นภาพไหมฮะ
ก็คือถูกกว่าคู่แข่งนิดหน่อย
อ่าแต่ละคุณภาพที่ให้มากกว่าเพราะแบรนด์ชั้นด้อยกว่า
แต่ละคุณภาพเหนือกว่า เออ อืม
แต่ลูกค้าในที่สุดก็เลือกเออถ้าเชื่อได้ว่า
ซัมซุง
ถ้าเชื่อว่าแบรนด์ไม่สำคัญแต่คุณภาพสำคัญกว่าเขาก็เลือกซัมซุงแรกๆซัมซุงนี่คนไม่ซื้อด้วยนะแต่พอเขาบอกการันตีว่าซัมซุงการันตีเหมือนกันเอาอยู่กลยุทธ์เรื่องการันตีไปว่าเสียซ่อมเปลี่ยนฟรี
ใช่ เออ ครับ
คนกล้าใช้ไหม
ก็ยอดขายถล่มอ่ะ
อ่าก็เกาหลีก็เติบโต
เออ
แต่ปรากฏว่า สิ่งที่จีนทำ
เออ
<laughs> ถ้าบอกของจีนนี่นะ
เออเออทำไมทำไมเปรียบเปรียบเทียบนิดนึงอ่ะ
ถูก แต่ไม่ทน เห็นไหมครับถูกแต่ไม่ทน
ถูกเหมือนกัน ก็แสดงว่าคุณภาพมันไม่ได้
ไม่ได้ ความไว้เนื้อเชื่อใจก็ไม่มีเพราะฉะนั้นก่อนจะคิดกลยุทธ์คำว่าสร้างเนี่ยต้องนึกก่อนว่าเรามีอะไรจะขายจะสร้างลูกค้าเข้ามาเนี่ย
อืม
ลูกค้าที่เราสร้างเนี่ย เป็นลูกค้าระดับไหน
ครับ
เป็นใคร แล้วก็สิ่งที่เราจะสร้างลูกค้ามาใหม่เนี่ยการรับรู้ของลูกค้าเนี่ยเชื่อได้ไหมว่าลูกค้าจะจงรักภักดีในแบรนด์เราเพราะคุณภาพสินค้าเรามีการันตีเป็นที่เชื่อถือได้ราคาไม่ได้แพงเหมาะสมฟังก์ชันการใช้งานดีนะครับนี่ก็เลยคือจุดแข็งของบริษัทแหละ
ครับ
นะครับต้องหาให้เจอกันว่าจะสร้างเนี่ยแล้วถ้าสร้างสร้างด้วยใช้กลยุทธ์อะไรอีกที่จะสร้างลูกค้าเข้ามาของทุกอย่างดีหมดอะไรดีหมดแต่ใช้ช่องทางการตลาดแบบไหนล่ะจะทำยังไงให้ลูกค้าเดินมาหาเราและลูกค้ารู้จักเราและลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าเราก็ต้องมีกิจกรรมอีก
อืม ครับ
เห็นไหมครับ และทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ย นอกจากเข้ามาแล้วลูกค้าเราแล้วยังอยู่กับเราอีก ไม่ไปไหน
ทำไง
ต้องต้องรักษาอีกก็ต้องของต้องดีอ่ะดีจริงมีการันตีมี
ครับ
warranty นะครับมี after service เห็นไหมฮะ แล้วบริการหลังการขายมีปัญหาเคลียร์ลูกค้าให้ และทำให้ลูกค้าเนี่ยยังรู้สึกว่าดีกับสิ่งที่บริษัทมี
อืม
คือพอใจกับสิ่งที่มันต้องสื่อสารลูกค้าอีก
ครับ
แล้วสื่อสารแล้วรักษาไว้แล้วเนี่ยถ้าลูกค้าไม่บอกต่อ
มันก็
ไม่แนะนำต่อ
มันก็จบ
ตลาดบริษัทไม่ทำกิจกรรมขยายไม่ได้
เออ อืม
ในที่สุดลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ไม่สร้างเกิดไม่มีการขยายตลาดไม่มีอะไรใหม่ๆไม่มี product ใหม่ไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ จบเหมือนกันสร้างรักษาขยายขยายก็ไม่เกิดนี่คือภาพรวมของคำว่าสร้างรักษาขยาย
อืม ครับ ครับ ถ้างั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูของจริงเลยไม่ต้องไม่ใช่โมเดลนะครับของจริง ว่ายุทธศาสตร์หรือรูปแบบของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ได้สร้างกลไกแบบนี้ด้วยกลยุทธ์และวิธีการแบบไหนเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ